สำนักงานตรวจสอบทรัพย์สินภาคการเมือง สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช สรุปรายการทรัพย์สินและหนี้สินรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี กรณีพ้นจากตำแหน่งเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยมีรัฐมนตรีจำนวน สิบสาม ตำแหน่ง สิบ คน นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม มีทรัพย์สินที่ไม่รวมของคู่สมรสและบุตรกว่า หกร้อย ล้านบาทมีหนี้สินกว่า ยี่สิบแปด ล้านบาท รวมมีทรัพย์สินมากกว่าหนี้สิน ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาท แต่รัฐมนตรีที่มีทรัพย์สินมากที่สุดก็คือนายปลอดประสพสุรัสวดี อดีตรองนายกรัฐมนตรี พร้อมคู่สมรสและบุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ มีทรัพย์สินรวมกว่า เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาท มีหนี้สินเพียง สอง ล้านกว่าบาท รวมมีทรัพย์สินมากกว่าหนี้สินกว่า เก้าร้อย ล้านบาท ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานพร้อมคู่สมรส มีทรัพย์สินรวมทั้งสิ้นกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท โดยไม่มีหนี้สิน และรัฐมนตรีที่มีทรัพย์สินน้อยที่สุดก็คือนายสันติพร้อมพัฒน์ อดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมคู่สมรส มีทรัพย์สินมากกว่าหนี้สินจำนวนกว่า สิบสี่ ล้านบาท